วิดีโอชุดนี้ได้จัดทำขึ้นโดยอ้างอิงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จากพระไตรปิฎกชุด 91 เล่ม มหามกุฏราชวิทยาลัย จุดประสงค์เพื่อต้องการให้พุทธศาสนิกชนที่ต้องการศึกษาพุทธศาสนาให้ตรงตามแบบที่พระพุทธเจ้าสอน ทั้งนี้ผู้ที่สนใจควรศึกษาพระไตรปิฎกก่อน หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าได้ที่ www.samyaek.com ตอนที่ 9 ถวายของแก่พระทุศีล อุทิศบุญไม่ออก พระไตรปิฎกฉบับมมร.เล่ม 49 หน้า 223 จุลเศรษฐีเปตวัตถุ มนุษย์แม้เหล่านั้นจักเกิดเป็นเปรตเสวยทุกข์ใหญ่เหมือนข้าพระองค์ ฉะนั้นธิดาของข้าพระองค์ปนอยู่เนืองเนืองว่า เราจักให้ทานอุทิศให้มารดา บิดา ลุง ป้า น้า อา ปู่ ย่า ตา ยาย พวกพราหมณ์กำลังบริโภคทาน อันธิดาของข้าพระองค์ตกแต่งแล้ว ข้าพระองค์จะไปยังเมืองอันธกาวินทนคร เพื่อบริโภคอาหาร พระราชาจึงตรัสสั่งเขาว่า ถ้าท่านไปได้เสวยผลทานนั้น พึงรีบกลับมาบอกเหตุที่มีจริงแก่เรา เราฟังคำอันมีเหตุผลควรเชื่อถือได้แล้วจักทำการบูชาบ้าง จุลเศรษฐีเปรตทูลรับพระดำรัสแล้ว ได้ไปยังอันธกาวินทนครนั้น แต่ไม่ได้รับผลแห่งทานนั้น เพราะพราหมณ์ทั้งหลายที่บริโภคภัตเป็นผู้ไม่มีศีล ไม่สมควรแก่ทักษิณา ภายหลังจุลเศรษฐีเปรตกลับมาสู่นครราชคฤห์อีก ได้ไปแสดงกายให้ปรากฏเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าอชาตศัตรูผู้เป็นใหญ่กว่าหมู่ชน พระราชาทอดพระเนตรเห็นเปรตนั้นกลับมาอีก จึงตรัสถามว่า เราจะให้ทานอะไร ถ้าเหตุที่จะให้ท่านอิ่มหนำตลอดกาลมีอยู่ไซ ขอท่านจงบอกเหตุนั้นแก่เรา
มันไม่มีบุญเกิด ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันจึงไม่เกิด แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าพระละเมิดศีลเป็นอันตรายต่อประชาชนต่อเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไม่รู้บุญไม่เกิดเพราะอะไรไม่ทราบ ไม่เกิดเพราะทุศีลหรือว่าไม่เกิดเพราะอานุภาพตัวไหนมาบีบมาบังคับกันบ้างก็ไม่ทราบ แต่มันไม่เกิด ก็ชัดแหละพระสมทานบอกว่าจะรักษา ปฏิญาณตนบอกว่าจะรักษาเมื่อไม่รักษาก็เป็นผู้โกหก เมื่อเป็นผู้โกหกอานุภาพจึงใช้ไม่ได้ แต่ชาวบ้านโกหก ได้บุญอยู่นะให้ปั๊บนี่อุทิศยังได้แต่ถ้าพระเณรโกหกแล้วแม่ชีหรือสมณะทั้งหลายเป็นผู้หลอกลวงแล้วให้เข้าไปนี่เสียทั้งหมด ไม่ว่าสมณะในสายไหน ลัทธิใดก็ตามเป็นอย่างนั้น
เรื่องการทำบุญค่ะคนที่ไม่รู้ว่าพระองค์ไหน
เอาคนที่ไม่รู้ก็ถามไงก็เหมือนมาที่นี่
วิธีการ
ทุกคนต้องรู้เข้าถาม ถ้าไปถามพระที่นี่ พระมันจะพูดว่าเรื่องของพระนะโยมโยมอย่ายุ่งเรากำลังเปิดสิ่งเปิดของว่าจะไปใส่บาตรสมมติว่าท่านครับท่านทำดีไหมครับท่านคะท่านทำดีไหมคะ เรื่องของพระนะโยมอย่ายุ่งนะก็ปิดของเราก็เอาไปขึ้นรถไปลูกไปแล้วนะครับกลับบ้าน คืออย่ายุ่งถ้าหากว่าพระไม่ตอบปัญหาให้ เบื่อเท่าไหร่ต้องตอบขี้เกียจเท่าไหร่ก็ต้องตอบขี้คลานเท่าไหร่ก็ต้องตอบง่วงเหงาหาวหลับหาวนอนเท่าไหร่ก็ต้องตอบปัญหาโยมเนี่ย เข้าใจ เข้าใจไหม และโยมเมื่อไปวัดต้องถามกลัวเท่าไหร่ก็ต้องถาม ย่านปันไหนก็ต้องถามกั้นใจถามเข้าใจบ่เข้าใจบ่ มิตรยานโอ้ยกูบอกกูถามเพิ่นมาที่ให้กูละเนาะ ถ้าพวกเจ้าว่าเคยให้ไว้แต่ศาสตร์ก่อนข่อยว่าให้ดอก แต่ถ้าพวกเจ้าเคยให้ค่อยไว้ ยังไม่ทันถามหรอกให้แล้ว เราต้องเรียนต้องรู้นะไม่รู้ไม่ได้มันเป็นอันตราย ก็เหมือนจะไปซื้อของเนี่ย จะซื้ออะไรก็ต้องอ่านก่อนใช่ไหม อ่านไหม ไปอ่านเนี่ยอย่าอมแก้ไอนะ ยี่ห้อนี้ใช้อะไรผิดนะ โอ้แพ้กับกูไม่เอาเอายี่ห้อใหม่ไง เดี๋ยวยาไอเหมือนกันนะอันนี้พ่นเข้าลำคอโอ้ยี่ห้ออันนี้เอาอันนี้ผลิตอ๋อมีอันนี้ด้วยมีอันนี้ด้วย แม่งบอกว่าและสมุนไพรอื่นๆอื่นๆอะไรวะไม่แน่ใจไว้ไม่เอาไว้อ่านใหม่เข้าใจ อ่านจนแน่ใจจึงซื้อมากิน เสื้อผ้าอ่านจนแน่ใจว่าเขาใช้ได้ใช้อะไรผลิตและคำดูจนแน่ใจว่าใช้ได้จึงเอามาวัดดูตวงดูว่าใช้ได้จึงเอามา ไม่ใช่ประเภทเข้าไปแล้วไม่อ่านไม่ดูไม่ศึกษาเอามาเลยเดี๋ยวนี้คนเข้าวัดไม่ศึกษาเพราะคนเข้าวัดเข้าใจว่าพระดีทั้งหมดเข้าใจ เลยชิบหายทั้งลาวทั้งไทยนี่แหละเข้าใจบ่ กลับไปบ้านก็จะไปหาวัดพระดีเบิร์ดเดอร์พระองค์ใดบ่เป็นทาก็โอ้ยองค์นี้หมาบ่แดกพูดไปตรงๆเข้าใจบ่
พระไตรปิฎกฉบับมมร.เล่ม 25 หน้า 294 มาตุโปสกสูตร บุคคลใดเลี้ยงมารดาและบิดาโดยธรรม เพราะการบำรุงมารดาและบิดานั่นแล บัณฑิตย่อมสรรเสริญบุคคลนั้นในโลกนี้ทีเดียว บุคคลนั้นละไปจากโลกนี้แล้ว ย่อมบันเทิงในสวรรค์
อ๋อให้ทานกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่กับลุงกับป้า ให้ในแขกในบ้านในเมืองในผู้ในคน อิสระชน ให้ในผู้ปกครองบ้านเมืองผู้เขารักษาบ้านเมือง ผู้ดูแลกิจการต่างๆของกลางบ้านเมืองว่างั้นเถอะ <coughs> ให้อย่างนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้หรอกว่าให้แต่พระมากล่าวผิดพระพุทธเจ้าบอกว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตดารัสสังคโห อุปถัมภ์บิดามารดาเป็นบุญ ปุตตดาก็คือให้ลูกให้หลาน ให้ลูกอุปถัมภ์ดูแลลูกเต้าของตนเองให้ถูกต้องเป็นมงคลสูงสุด รัสสังคโห สงเคราะห์ลูกและเมีย สงเคราะห์คนทั้งหลายสงเคราะห์แขก ให้ทานในแขกในผู้ในคน ให้หมาก็ได้บุญให้สัตว์ก็ได้บุญ แต่ที่เป็นมงคลคือให้คนอุปถากผู้คนดูแลกันให้ถูกต้องในแขกในผู้ในคน ให้ทานในมนุษย์ด้วยกัน
มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้า อันบุตรธิดาพึงบำรุงด้วยสถานห้า คือ ด้วยตั้งใจว่าท่านเลี้ยงเรามา เราจักเลี้ยงท่านตอบ 1. จักรับทำกิจของท่าน 1. จักดำรงวงตระกูล 1. จักปฏิบัติตนให้เป็นผู้สมควรรับทรัพย์มรดก 1. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่าน 1.
มาตาปิตุอุปัฏฐานัง อุปถากบิดามารดาเลี้ยงดู เป็นมงคลสูงสุด ปุตตดาเลี้ยงลูกเป็นมงคลสูงสุดอีก ทำไมเลี้ยงลูกจึงเป็นมงคลสูงสุดท่านบอกไว้อย่างนั้น เลี้ยงลูกเป็นมงคลสำหรับพ่อสำหรับแม่เป็นมงคลสำหรับผู้ถูกเลี้ยงอีกด้วย รัตสะสังคโห สงเคราะห์ลูกสงเคราะห์เมียให้ถูกต้องเป็นมงคลสงเคราะห์แขกสงเคราะห์ชาวบ้านชาวเมืองที่เดินทางผ่านไปผ่านมา ที่ลำบากหรือมีหน้าที่ ก็เป็นมงคลเหมือนกันไม่ใช่จะเป็นมงคลตั้งแต่เอาของให้พระ เดี๋ยวนี้มันพูดตีกินบ้านเมืองบอกชาวบ้านสละมาสละมา แต่ตัวมันฝากไว้พวกหัวโลน
บุญคุณพ่อแม่ตอบแทนได้ยากเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธา สัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทายังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลการกระทำอย่างนั้นย่อมชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่บิดามารดา
โอ้ยเกิดมาแล้วนี่จะเอาทำร้านไว้บนคอ มีร้านไว้บนหัวแบกนั่งร้านนั้นไว้เป็นประจำบิดามารดาอยู่บนมณฑปที่ลูกแบกอยู่เนี่ยตลอดชาติก็ตาม ใช้น้ำนมหยดเดียวไม่พอ ทีนี้จะใช้กันทั้งการเกิดจนโตกินนมอยู่เป็นปีนี่อย่าหวังว่าจะใช้แล้ว แต่ถึงแม้ว่าจะใช้ไม่แล้วทีนี้มันก็มีทางทดแทนบุญคุณกันหลายแบบ ใช้แล้วไม่แล้วหรอกไม่มีใครใช้แล้วแต่ถ้าสอนกันให้ถึงที่สุดได้ก็ถือว่ามันแล้วกันตรงนั้นและกรรมของบางคนอาจจะเบาบางไปได้เมื่อเลี้ยงกันอยู่นานดูแลอุปถัมภ์ค้ำจุน ตอบแทนพ่อแม่ด้วยการให้เข้าสู่ศีลสู่ธรรม เข้าสู่การเจริญ ทางศาสนา ได้รับธรรมได้รับอริยคุณเช่นเป็นพระโสดาสกทาคารู้คุณของพระศาสนาโดยถูกต้องถือพุทธธรรมสงฆ์โดยถูกต้องนี้ ตอบแทนเช่นนี้เป็นบุญคุณแก่บิดามารดาแก่ลูกมากบิดาก็ ดีใจมารดาก็ดีใจละพาให้เรียนรู้อย่างนั้น ลูกก็ได้บุญมากก็ไม่ที่สุดอะ แค่อุปถัมภ์ค้ำจุนบิดามารดา ถือธรรมเรียนธรรมดำเนินตามธรรมของพระพุทธเจ้าให้ทั่วถึงเหมือนได้บุญมากกว่า แต่จะทิ้งอันนี้ไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น